พลันนายเนาะโอ้
สิได้อ้ายมีเมียเด้
พลันนายเนาะ
จะเสียหางเอาทรายเด้
เอ้ย
ใส่เอ้ยนางจะบักขบแป้นแบนฝ่ามือให้อายไตเด้
สาธุ เฮ้ย
มีทางหลายไตกว่าไม้หวานอายไตกว่าคำได้เอ้ย
สิลำ สิลำสิลำให้สาวจากบ้านผมเนี่ย
สองลัง
ลานิตาเอ็ดเลยลานิตา
หกแก้วกับเรากวนนึงเลยพี่
ไอ้ใจยานทางน้องบ่มีผัวเลย
สั่งแล้วติ
ลาลา
เด็กกระเด็กมาแล้วแม่สอนให้หักรวยเอ้ย
โอ้
ลานอาลานเฮ็ดลานอาเฮ็ดกระปักมักสิบ
อ่า
เด็กกระเด็กมาแล้ว
ปับสิบโล
มีแต่แมงนอบูน้อย จอยอายเข้าบ้านนอนไรเอ้ย
โอ้
ป่าม่วนได้ลำเลยม่วนได้ลำนะครับ
กัน
บาทมัน
กันเราไม่อยากเอาเมียจึงยุ่นน้องเมียตลอดเลย
บ่เชื่อลำเชื่อ ตายไป
เกิดสงครามในหัวใจบ่มีไผสิทนได้
เฮ้ย โอ้นายบ้านบี้ป้าเมียวันนี้ล่ะ
เอ้ยผู้บ้าบ้านซับมาเอ้ยตึงตึงเป็นอย่างเจ้าบ่ปากเด้
สาธุคนจากบ้าน
แต่ สลักไว้บ่ให้ปากน้ำไผ่บอยเอ้ย
แต่เช้าวันนี้พอเอจากบ้านได้ไหน
ช่วยจะว่านะมาตุ้ยลายได้
กินตังซีมเนอะกินตังซีมเนอะนะ
ใส่ว่า เจ้าคนตะคงเด้
บ่มีบ่สิพัน
เดี๋ยวหัวผู้สิเที่ยวยากแล้ว
บ่มีนะ เงินมันจะเกี่ยว
บังเห็นน้ำมัน
มีแต่ทักแต่บงสิป้องอายอยู่บ้างใดนอ
ซอยพี่น้องทางซอยปงเมียนละภาคกับมอดนั่นละบ่ อันนี้ก็ปักมักสิบ
ก็ซื้อเหล้าฮะ
แพงเอ้ยนางก็เจ็บปวดไข้หนาวในในไข้บ่สร้างเด้
มัดว่าซาเซียนะพี่น่ะ แล้วจะกินนี่ เอ้ย
เอามา
ปั๊บมักซิบ
ปักมักสิบอันนี้กะ คำเอ้ยนางก็เจ็บปวดไข้ในเนื้อบ่สร้างหายเด้สายคอเอ้ย
โอ้ยเฮ็ดหน่อย
มันกินไป
นั่ง
นะเจ้าก็เป็นในเด้นะ
เยี่ยม
ได้มาที่อะไร
แม่นแล้วเป็นพนายเป็นไม่แล้วพนาย
เอากล้อหลาย
โอ้ มาตูมเป็นพนายได้บานตู
มื่นปะละ เจิงอีก คำเอ้ยมาลำกระทกในจิตบ่ได้บอกไผเด้ทุกในใจบ่ได้บอกพี่น้องทุกในท้องบ่ได้บอกไทเงื่อนเด้
โอ้
ไผกะยัดเอาหัวพระ
โอ้
ระหว่างสองในลานยัดหัวพระไผแพ้ไผชนะแฮม
บ่ได้บ่เป็นได้
โอ้ไม่เท่าเว้ย
ตอนนี้แหละแก้แก้มาตอนนั้น
อยากพาลูกสาวไว้ฝักเทินมันเลย
สยายคันและนางผู้นั้นคอยก็เป็นผู้น้อยพญาห้ามคิดบ่สอดเด้บ่มีไผแปรปนให้บ่มีหูหอมใดเด้อ
นานสุดยอดอา
คำเอ้ยเจ้าก็มีพญากวางทางทางลำไปก่อนสมัยแพงเอ้ย
นั่นโอ้ยบาดนี้สิได้รับแล้วได้
อันนี้แล้วพญาคอยบ่งูผู้ไว้ดังเข็มเด้ตายแล้วเบ้อผู้งามเอ้ย
เอาละแม่
เช็ดอ่างลาก
อ้าวเสียดายแล้วเด้
ลูกมันบ่เป็นกันยังแม่ใช่ปะ
เช็ดอ่างลาก
อยากบ่นโอเคแล้วนำโอเคแล้วอยากบ่น
ใช่ ใช่
ใส่เอ้ยคันค่อยมามือนี้ลงเฮียนลำพญาน้อยกันเออมาเกี่ยวเบาสามน้อยเมื่อซ่อนอุ่นเสนอนกันเออ
ก็ด้วย แม่บ่แม่นไปละบ่ก่อน
อ้าวเฮ็ดบาดนี้
เอาสุดยอดสุดยอด
ตาตุ้ย เอ้ยตาตุ้ย
สุดยอดอาเซียน
เราจะกินเพราะเรากินเหล้ากินเบียร์หมู
เออแพงเอ้ยคันไข่ลำมือนี้เด้นอนหลับผันเห็นหน้ามื่นตามาเห็นแต่สู่ของเพื่อนเนาะ
มาปาดก็พอมาปาดแล้ว
คอยจะกลับอยู่เรื่อยเห็นหน้าเจ้าคู่ยามเด้
โอ้อยากให้ภาคเทิร์นเลย
สยาคำเอ้ยคันบ้านสมากว้างบ่กว้างบ่มีเทือนหากินเด้
ของแขกได้ลูกนี่ของอันนี้นั่นของอันนี้
ใส่เอ้ยคันหัวผู้หอมหอมเตือนหากินพะยังกว้างอีกองบางทั้งขี้เอ้ย
น้ำท่วมกว่าห้าสามแปดมันก็หมดแหละ
คำเอ้ยข้าอยากบิดนอใส่งอนตนพัดถึกหัวดอนเด้บิดใส่ใส่นอนพลอยถึกผู้หญิงผู้นอนซ้อน
โอ้
เยี่ยมยอด
เฮ้ยเอา
นั่งทั้งแม่เลยนะคอยกันแน่ใส่เอ้ยนางผู้ดำขี้ลีจะเผาขี้เหือกายเนื้อสายแม่น้ำเทินเอ้ย
ซอยพี่น้องทางซอย
ใส่เอ้ยนางก็ดำค่อยลอยจะเผาไฟเหือเว้น
ทางลำลำจะได้ไปเกี่ยวเข้ามาเลยปะ
โอ้แมน
เอ อคำเอ้ยบัดสิเหือนอข้าแกงข้าขอนแม่น้ำใหญ่เด้
เอาในไม่ไม่เนี่ย
ไปก็ไปบ่ได้ข้าแกงเมฆคลาเด้สายตายิ้มเลยเอ้ยเอ
จะเอาตุ้ยบลอละตุ้ย
อบ่าวหัวผู้นักกายเอ้ยขันละไปนั้นน้องไปเยอะไปพันบุญยอดหวานไปเยอะ
เยี่ยม
เฮ้ยโอ้
ไปเยอะไปพันสารยอดอ่อนไปเยอ บ่าวหัวผู้นากายเอ้ย
คือจะได้เมียบ้านนี้ล่ะ
บ้านนี้แหละ
เออไปเพลียวสิมันคือ
ใส่เอ้ยไปขึ้นผู้อักนางกะบอกขืดแค้นไปเยอะ
ไม่ยิงอยากลักมากไม่ได้
ใส่เอ้ยคันละไปขึ้นผู้แพนหมอลำบ่ได้กึดงอขึ้นผู้คอนั่งบ่งอพ่อปันใดไปเยอะ
เรียบร้อย
เอาตบมือมาบัดนี้นะ อาจจะมือก่อน
เรียบร้อย
เอ้ยอ่ะ
นั่นนี่สิแจ้งเลยก็ก็บ่แจ้งเลยอันนี้รู้เลยสาม
ไป
คำเอ้ยคันมาน้องกินอะตายนางกระบายเอาเจียปากกาคำมาเขียนขีดเด้ ทั้งเขียนทั้งเราให้เลยปีนปากปากกาเด้
หมอไปชิดเก่านะ
โอ้ หัวผู้นักกายเอ้ย
ตายไปคือคือผู้หญิงเลย ตาย
เป็นสลิปผู้หญิงได้บ่ได้เป็นสลิป
ต่อ
คันมาชมกระบวนแล้วเนาะขา
โอ้
อันนี้งวง
มาเฮงคอยแบกแลนสะเด
บักงวง
มาโทษเนาะ
อ๋อใคร ชกได้เหรอ
อันนี้ก็ซ้ำที่ทูดกิน
ชักที่ตัว
ใส่เอ้ยน้ำยังเหลืองล้อดัดน้อยคำเขาน้องต้องเอาเด้พี่สายเอ้ย
เดี๋ยว เสียบันทายได้ขนาดนี้
ซ้ำข้าที่ทูดกิน
บอกเมมาก็ได้
นางดักเทพไอ้เข้าเด้คือพึ่มซิบมาหัวเมาเด้สายแม่น้ำเทินเอ้ย
โอ้ กัดพวกกันมาช่วยใครได้
ใส่เอ้ยน้องอยากแทบน้อไอ้เข้าพึ่มสาวมาห่วมกีสะเด้
นี่พลอยแดง
ภาคได้เราพญาเรา
โอ้
เท่เลย
หมอลำเอ้ยคอยจากแทบไอ้เข้าพึ่มเข้าห่วมก็สวยเด้สวยแม่น้ำเทินเอ้ย
ฮะพอแล้ว
ก็แล้วพลอยแดงว่าอัดโทรศัพท์
ซอย
ซุป
บอสตัวนี้ก็ได้อัดหาเดียวได้
เยิมมาปวกควบหัวหมอลำอันนี้ก็ว่าซอย
นายเพื่อนอัดแล้วเรียบร้อย
เออ
ใส่เอ้ยเบิดสมานาอึดอยากเข้าเด้ก้อยเบายังคือเก่าจะเด้
แต่ต้องได้จบ
คำเอ้ยคันหัวพูดอยากเข้าก้อยเบี้ยปงบ่ทันนะบ้านตายิ้มเลยเอ้ย
เอาดูเอาดู
เอาบุงดู
เอาดู ดู
ไทยสมาอุดเข้าแล้วนั่นจะแข่ง
เยี่ยมใครสมาเข้าใครจะเข้าวันนี้
ข้างกระปูแดงปับปับ
อื่นเข้ากันยังหน้าแดงปั๊บปั๊บ
เป็นตายกับโตแต่รถอันนั้นได้ผมมีความประโยชน์ไอ้กามกระปูแดงเขาเบานะปะตอนนักไปพูดได้เบานะปะตอน
ว่า โอ้ หัวผู้นักกายเอ้ย ย้อนนังนั้นสักข้างให้ดอมไม่ไล่ตายขวีเด้บุญมีเอ้ย
โอ้ฮอดตอนเมฆไปหาไม้ดิ
ลายกระเป๋าไปเลยสุดเนาะ
ใส่เอ้ยย้อนนังนั้นสักข้างให้ดอมปีตายเก้าเด้ ย้อนนังนั้นสักข้างให้ดอมเจ้าผู้บ่ตายเด้
ตบมือตบมือ
คันพวกกันมาช่วยจะใครก็
ตบมือ
ซอยนะพ่อดำยังนั่งอยู่กับมัดปุ่นนี่นะปั๊บ
ตายแล้วมาซอยก็ยอม
<laughs> น้องเมียเอ้ยมาช่วยกันได้
จับจังแดดอยู่
เอ อบ่าวหัวผู้นะกายเอ้ยเจ้าผู้มีกดกั้งอย่าตั้งต่อคันอยู่เขียวเด้อเขียวน้ำย่อมเอ้ย
แล้วนะ กูนั่งห่มตรงนั้นแดด
เอ้ยอย่า
ยอดอาเซียน
ใส่เอ้ยเจ้าผู้มีคันอยู่เขียวอย่าลืมไล่ใบต้องคอเด้อ
อ้าว เฮ็ดลงไป
ไปแม่ไปตัดเอาแม่เบอร์ตองคอมาห่มนี่
แล้วเราจะผิดจังหวะอะไร
โอ้ พี่ชายเอ้ย นางผู้เบ้าน้ำอายเด้ น้ำต้นตาดคืออายแกว่งลาเด้คันน้ำต้นผู้ต้นผาคือพี่ชายแกว่งอิว คันละพาขยิกคิ้วคืออายผู้ยังน้ำแสดง
โอ้
โอ้ยสวด อันนี้พูด
ค่อยๆค่อยฟังบ่ฮู้ข่าว้นอคำมา
โอ้ พี่ชายเอ ยคันละมามือนี้คือความไม่
เอ้ย
โอ้มาลำไปเลย
เบานอนเสียงไห้บ่มีผาเด้ ใส่เอ้ยคันคือความไม่เบานอนเถียงนาบ่มีผักเด้
รับเลยเถอะ
บอกเสียงได้คอกันเลย
คำเอ้ยมีแต่หกนอจำขามีแต่หาจำคอพอสิสนเมฆลมอ่อนเด้
โอ้
เฮ้ย ปับมักซิด เอ้ยได้ก็ยังลูกสาวเอาไม่เท่าพอ
คำเอ้ยคันคือความน้อยเบา ไอ้ผู้เบาถือคอสินข้อลังแกงม่วงสะแม่พวงตับมันสิหอยงาไข่พวงใส่หอยงายางสะแม่
โอ้
จ้างรถ
ตายนะพวกมันกระโดดนี่แล้วกูนี่ปีนี้ยังบ่ทนละ
จับ
ใส่เอ้ยพวงตับมันสิหอยงาไข่พวงใส่หอยงายางเด้ไหลไปข้างก่อนย่างคอยสิกลเด้
อืมเป็นเปียว
อันนี้ก็เยี่ยมยอด
เอาไปกับมักเลาะลือลือให้ได้
ใส่เอ้ยไหลบ่มีนอบอนโจะไหลบ่มีนอบอนข้างผู้ชายต้มหลอกผู้หญิงแสดง
สติแม่ มันเพื่อก็เพื่อเพื่อก็มักเลาะแม่นจัก
กูบ่ตายปีนี้บ่มีกูตายจากทั่วเด้อเนอะดินวางนี่กูจะสั่งเหยียบเบิ่งปั๊บหมักสิบเลย
โอ้ พี่ชายเอ้ยไอ้ผู้เว้าตึกตองเด้ น้องอาชวนไอ้ขึ้นเด้ ใบพันบุญยอดหวานไปเยอะแพงเอ้ย
จิกได้อีสัตว์นี่
ไอ้เอ้ยไปพันสารยอดอ่อนนำหมอลำสะเด้อ
นั่งไปก็นั่ง
แต่ท้ายเบ้อ
บ่มีไทยไปโต้กระกระดอได้
บ้าเอาเข้าห้องน้ำมูนี่เบ้อ
เออแล้วล่ะไปนั่นน่ะได้
ใส่เอ้ยขันขึ้นผู้นอน้อยนั้นมา
กาเมือง
ไปช้ำเสาซะเด้ไป
ขึ้นผู้น้อยนี่พันคอยอดตาวไปเยอะแพงเอ้ย
นี่อยากเลีย
โอ้
มันมี เชื่อจะกี่คน
ยกขึ้นมาลำยกขึ้น
โอ้ แพงเอ้ยไอ้ผู้เว้าถูกต้องเด้ แหวนในก้อยค่อยกระทอดให้ถือเด้บุญมีเอ้ย
โอ้ย
คันมาแหวนในมือค่อยกระทอดในอ้ายใบเยอะ
เอาวิเจริญเมื่อแล้วบอก
เออจ้า
ฮะ
จ้า
ไปยา
อ่ารับมาเชื่อ
คำเอ้ยคันก็เขาก็เว้ามือนี้เด้คันว่าเว้าแนวนี้เด้ คันละชู้พนเอ้ยนางก็ขอดในซื้อเด้ คำเอ้ยคันละชู้พนแล้วเพิ่นสิปะเด้ ฉันจะพัดยังเด้ คำเอ้ยคันละมามือนี้ ของกลางน้องชงแล้วไทยบ้านเพื่อนว่ายังเด้บุญมีเอ้ย
โอ้ย
ไ
คำเอ้ย คันละน้องน้อฮักอายเด้ คะแนนไม่เว้าเด้เว้าถึกต้องเด้ เขาสุกเต็มให้แม่น้องบ่ให้จ้าเด้
สาธุ โอ้
คำเอ้ยคันเขาสุกเต็มหน้าแม่หมอลำบ่ให้เกี่ยวเด้ให้แต่ช็อตกระเตียวพากลางบ้านหยอกแต่ลานเด้
เยี่ยแม่มัน
ไก่ยองละละ
ฮ่า
ซอยพี่น้องตั้งซอยนุ่งกางเกงกิ่งเอานั่นอันนี้ก็ปักเบอร์สิบ
ยันมาคือคำว่าเอาลมในติ๊กต็อกจิกบ่ถึกข้อย่อบ่ถึกป้องมันก็เชี่ยวใส่มือ
ไก่ไก่ยองละลาเนาะ
แบนแบนผ่าเมื่อยใส่ไตไปเยอะ
โอ้
คำเอ้ยคันละมูทั้งหลายใต้ขวไม้ผู้อ่อนได้ไตพามือไปเยอะแพงเอ้ย
โอ้
โอ
ซอ้ ยพี่น้องตั้งซอยเอาชะนอนบนอันใต้เมือนั่น เอา โอ้ก็บินบน กันฮะ
โอ้ คำเอ้ยคันว่าบินมาบ้านไกลอย่าสงสัยมันมีเหตุเนอแพงเอ้ย
ว้าว
เหตุบ่มาแล่นต้องต้องกล้วยบัดมือเด้อ
โอ้ยซอยพี่น้องสับซอย้
โอ
เข็นลูกเคยบ่พาลิ้นโนซิบกาเจ้าหัวชิดเมียง
<laughs> โอ้คำเอ้ยบ่าวนาว่างมานังไก่คิวขี้ไข่หักอยากออกเด้
โอ้ยจะดีแล้ว
คือ
ตายแล้วแท้เลยตายแท้
เวนเอาตลอดจาก
เอาบนหมู
บ้าว่าผู้มานางไก่ บ้าละสัน
คำเอ้ยบ่าวหัวผู้บ้านสมานางไก่หิมกลัวกินสบู่เด้
อาบสามมือก็ได้
บ่าวหัวผู้กับชมานางไก่ทอยไพ่ผู้แขนอันนี้ก็ว่าซอยซอยแล้วซอยอีก
มันจะได้เมียอยู่บ้านชมาแล้วปัด
โอ้บ่าวหัวผู้นากายเอ้ยยกค่อยตายตกช่างบ่าวเกินมากายเสด็จ
โอ้
เนาะน้องตายกำลังย่างในช่างอยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้
นี่ก็
เขียวแม่น้ำเทินเอ้ย
เว้าน้ำจูอันสุดอันน่ะชนะลาย
เออบ่าวหัวผู้นากายเอ้ยขันว่าเจ้าอยู่พุ่นเจ้ากินซีนให้เจ้าผักมาดอมกาเนอะ เจ้ากินปลาให้เจ้าผักมาดอมแห้งเจ้ากินสิ้นกระแดงให้กวัดแกว่งมาตามลมเนอะ
โอ้เจอข้าวเจอข้าวเนี่ยกินมาชัง
เอาตื้ม
เดี๋ยวมาเจ้าอยู่แต่มุกไปแล้วเด้อ
กินมักส้มกะทึกตากินมักสดากะทึกแก้วแนวหอกกะแม่นบาด